ช้างไทยคือสมบัติของชาติ คือผู้แทนเกียรติยศ ไม่ใช่ของกำนัลที่ถูกลืม และไม่ใช่เครื่องมือหาเงินให้กับใคร แต่วันนี้พ่อพลายประตูผา ช้างชราผู้ควรได้พักผ่อน กลับต้องออกงานแห่แทบทุกค่ำคืน ทั้งที่สังขารร่างกายไม่เอื้ออำนวย การดูแลที่ควรมีกลับถูกละเลย ได้กินเพียงขอนไม้แข็งๆ ต้องใช้เท้าทุบไม้จนเล็บหลุดกว่าจะได้กิน นี่หรือคือเกียรติที่ทูตแห่งแผ่นดินสมควรได้รับแล้วใช่ไหม หากวันหนึ่งเขาจะล้ม ก็ขอให้ได้ล้มอย่างสงบบนแผ่นดินแม่ อย่าให้ชีวิตสุดท้ายต้องมาจบลงบนถนนแห่ในต่างแดนที่ไม่มีใครดูแล รัฐบาลอนุทินแม้กำลังอยู่ในช่วงปลายวาระ ก็อยากเรียกร้องให้ท่านใช้เสียงสุดท้าย ทวงคืนพ่อพลายประตูผา ทูตแห่งแผ่นดินได้กลับบ้านอย่างสมเกียรติ หากทำได้ก็ถือเป็นผลงานทิ้งทวนที่คนไทยทั้งประเทศจะจดจำ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ ช่วยกันส่งเสียงไปให้ถึงรัฐบาลกันนะทุกคน